สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นะครับ ช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรนะครับโดยบ่าวศักดิ์ศรีนะครับพี่น้องก็ สิพาพี่น้องมา เที่ยวชมสวนอินทผลัมนะครับ สวน ส้มดาวครับผมสวนอันดับหนึ่งของจังหวัดอุบลเนาะครับผมเนาะ เป็นสวนอินทผลัมเนื้อเยื่อ นะครับ ที่ประสบผลสำเร็จหลายครับไปประกวดมาหลายเวทีเนาะครับพี่น้องเนาะ นอกจาก อันนี้แล้วเพิ่นก็มีทั้งหน่วยนะครับแล้วก็มีทั้งร้านอาหารนะครับ ให้สำหรับผู้ที่ อ่ามาเยี่ยมชมนะครับได้ได้ถ่ายรูปนำครับผมหลายอย่างครับมีกิจกรรมหลายอย่างเนาะครับอยู่นี่เนาะ มันเป็นสวนมาตรฐานแห่งนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาบ่าวศักดิ์ศรีสิพาไปพบพ้อกับเจ้าของสวนเพิ่นเนาะโอ้ยพี่น้องพุ่น สวนงามแห่งนะครับพี่น้องโอ้ย บ่าวศักดิ์ศรีมาเทื่อที่สองแล้วครับประทับใจได้หลายครับอยู่ในนี้นะครับ ใกล้สิสุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับพี่น้องบ่าวศักดิ์ศรีสิพาไปพบกับเจ้าของสวนเพิ่นซะก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับพ่อ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนชมดาวอินทผลัมอำเภอพิบูลจังหวัดอุบลราชธานีของดีเมืองอุบลครับผม
ครับผมเอาเขาปลูกพันธุ์หยังครับพี่พ่อ
อ่าอยู่นี่มีแต่เนื้อเยื่อของเอ่อบาฮีเหลืองครับผม
อืม เนื้อเยื่อนี่ มันมันสิแซ่บแม่นบ่ได้ยินเขาว่า
อ่า มันสิต่างกันอยู่กับของไอ้พอเม็ดมันสีรสฝาดตัวนี้มันสีหวานครับ
อุ้ยพ่อ
นี่นี่กำลังสอดครับนี่กำลังสอดครับ
นี่นี่เขาสุกแล้วแม่นบ่ครับนี่
หมายความว่ากำลังซอนบ้านเฮาก็ว่ากำลังซอน
อุ้ย
อีกประมาณน่าจะบ่เกินยี่สิบวันครับผม
ประมาณยี่สิบมื้อเนาะครับพ่อ
ครับประมาณยี่สิบวัน ไม่เกินวันที่สิบห้านี้ก็ก็ก็จำหน่ายได้แล้วครับ กินได้แล้วครับ
โอ้แต่แต่ถ้าผู้สิจองก็เข้าไปในเพจของสวนส้มดาวเฮาได้เนาะครับพ่อเนาะ
จำหน่ายได้ ครับครับผมครับผม
หรือว่าผู้ที่สิมา
อ่าสั่งจองในเพจชมดาวเป็นทั้งไลน์ทั้งอะไรอย่างนี่แหละครับติดต่อเบอร์โทรตามเพจนั่นแหละครับ
ครับ ครับเดี๋ยวสุดท้ายก็สิขอเบอร์โทรพ่อไว้อยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้โอ้ยพ่อคือเฮ็ดได้ดีครับแต่ครับ
ครับผมครับครับครับ
อู้ดกแฮงเด้อครับพี่พ่อ งามอีดีเนาะครับเฮ็ดยากอยู่บ่ครับผมถามเลยครับตัวนี้
ถามว่ายากบ่ก็เฮาใส่ความ ประคบประหงมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ คือผลผลิตถึงจะออกได้สวย
โอ
ถ้าเฮาเฮ็ดส่ำหนึ่งเฮาก็ได้ส่ำหนึ่งครับ
้
นี่คือความเหมาะสมของของเขามันเป็นไม้ ไม้เฮ็ดยากอยู่ครับ
ไม่เฮ็ดยากอยู่
ครับครับไม้เฮ็ดยาก
นะครับ พ่อได้ตั้งราคาของปีนี้แล้วบ่ครับผม
ปีนี้นั่นว่า อยู่ที่สี่ร้อยครับผม
อืมกิโลกรัมละสี่ร้อยนะครับ
อ่าสี่ร้อยนี้หมายถึงว่าเกรดเกรดซ้ำนี่สิเป็นเกรดเกรดขนาดหน่วยกลางครับหน่วยกลางๆแกขาลูกง่ายกว่านี้เฮาก็สิขายห้าร้อย
โอ้โอ้แต่ขนาด
ธรรมดากว่านี้เฮาก็สิลดลงกว่านี้สามร้อยห้าสิบ ไปตามไอ้ไอ้ขนาดของลูกครับ
เกรดกลางก็ยังหน่วยใหญ่เลยครับพี่น้องเดียวนะ
ครับนี่เกรดกลางครับผมนี่
บางทีล่ะไอ้แต่หาหน่วยนี่ก็สิซ้ำฝ่ามือล่ะ
<laughs> นี่อยู่เกรดกลางครับผมเกรดกลาง
นี่นี่ของอีพ่อนี่ครับนี่เกรดกลางบ่พ่อนี่
แม่น
อุ้ยพี่น้องเป็นแต่ช้ำเนี่ย
ขาลูกใหญ่สิใหญ่กว่านี้ครับมุ่นกลมแบบหมักไอ้คำปลอมเลย
โอ้งามแห้งได้อีพ่อนี่
เออ
คุ้มค่าแห้งครับ
คนละ ล่องไล่ไล่ไปเบิ่งแต่ละแต่ละสายแต่ละ
อุ้ยเนาะครับเนาะ
จัน ตัวนี้ก็ยังออกเขียวๆอยู่บ่ทัน
ตัวนี้ออกเขียวก็สิประมาณปลายๆเดือนแม่นบ่ครับผม
ครับประมาณกลางเดือนเอ่อยี่สิบปลายกรกฎาคมนะครับ
โอ้ยเกรดเกรดกลางอีพอ
จังสี สุก ครับเกรดกลางครับรุ่นเกรดกลาง
เกรดกลางใหญ่ใหญ่แห้งเนี่ยนี่ครับถือถือว่าเท่าที่ผมไปบ่าวศักดิ์ศรีได้ไปเบิ่งมานี่ก็
ครับเกรดกลางครับอยู่ระหว่าง
โอ้คุณภาพครับสวนนี่
กลาง หายมานำนี่
ยกยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับอุ้ยพอ อู้แต่ซ่อนแห้งนะครับ อ่าขอขอถามหน่อยครับพ่อว่าพั่วหนึ่งนี่ พ่อเคยสั่งบ่มันหนักปานใด
ถ้าสมมติเอาตัวนี้เนาะเอาตัวนี้ก็สิอยู่ประมาณแปดโลขึ้นครับ
ครับเอาตัวนี้ครับพ่อ โอ้ย
แปดกิโลขึ้น
แปดโลขึ้นถ้าเป็นเงินก็สิแปดสี่สามสิบสองสามพันสอง
ครับผม ครับประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าก็ก็บ่บ่เกินขนาดคาดหรอกครับ
โอ้ต้นหนึ่งมันมีเป็นสิบผุนได้นี่พ่อ
อ่ามันขึ้นอยู่กับขนาดความสมบูรณ์ของต้นถ้าคือปีแล้วนี่สิออกอยู่ประมาณสิบห้าแต่ปีนี้ประมาณบ่เกินสิบ
สิบ ปาด เป็นหยังครับอากาศบ่ครับพ่อคือเป็นแนวนั้น
อ่าขึ้นอยู่กับอากาศอากาศเป็นตัวแปรมาเฮาสิใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยวันไหนก็สร้างคือความสมบูรณ์ของดินฟ้าอากาศมันเป็นส่วนประกอบ
โอ้ยสิบว่าซั่นเนาะซับสิบนี่พี่น้องสามหมื่นนะครับต้นหนึ่งพี่น้อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยได้แปดเท่านั้นต้นนี้
แปดสาม
<laughs> ปีแล้วนี่ปีแล้วนี่สิบสิบสองถึงสิบห้า
โอ้ยค่ากี่ดีพอค่ากี่ดี
<laughs>
อ่าอินทผลัมนี่ก็เป็นพืชทำเงินอีกอย่างหนึ่งเนาะครับพ่อเนาะ
ครับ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 เป็นพืชเศรษฐกิจสามารถที่เลี้ยงไอ้ลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้
อืม ครับแล้วแล้วเพิ่น เพิ่นมีอุปสรรคอีหยังบ่ครับเพิ่นมีแมลงมาหยังเพิ่นบ่
อ่าคำว่าอุปสรรคนี่แหละครับต้นนี้นี่คือถือหนอนด้วงงวงช้างนี่เขาเจาะทางในนี่ครับครับ
เอาคือเป็นจังซั่นพ่อต้นนี่
อ่ามันเขาไปเจาะทะลุทางในแล้วก็กวงเลย
อุ้ยพี่น้อง
นี่แหละครับคือครับตัวปัญหา
โอ้
ด้วงงวงช้างนี่มันมามันก็สิเขามาไข่ไข่ละกระดูกมันก็สิคอยซ่อนไส้กินเข้าไปกินเข้าไปอ้อมต้นเนาะทำให้ต้นนี้เหี่ยวเฉาลักษณะสิเป็นแนวนี้ครับ
อุ้ยบ่าวศักดิ์ศรีบ่เคยเห็นในเด้นี้พ่อ
แต่ว่าถามมาหมากมันเป็นยังไง หมากมันมันก็สิเป็นเหลืองๆครับเป็นลูกไม่สมบูรณ์
เอามันกินได้อยู่บ่หมากมัน
กินได้อยู่แต่มันบ่หวานสิเป็นรสฝาดฝาดนี่ลักษณะ
เอา
มันฝาด
โอ้ยดีครับพ่อฝาดแห้ง
หมายความว่าความสมบูรณ์ของต้นเนี่ยมันมันบ่มีสารอาหารไปเลี้ยงมันก็สิคอยเหลืองเหลืองลงเหลือืงลงเหลืองลงแล้วก็ร่วงร่วงสังเกต
อ ม จังจังซี่ถ้าเพิ่นจ๋อนี่
แม่น
ตายบ่ครับหรือว่ามันมันแก้ไขได้อยู่
อ่าคำว่าตายนี่ก็มีโอกาส แปดสิบห้าสิบห้าสิบห้าสิบครับ
อุ้ยพี่น้องแต่เสียดายต้นนี่ครับ
นี่แหละครับต้นนี้ประมาณร้อยกิโลครับประมาณเกือบเกือบร้อย
อุ้ยหมากหลายแห้งเด้อพี่น้อง
หมากหลายครับจันหน่วยใหญ่ซ้ำต้นต้นนี้เคยขายโลละหกร้อยลูกมันใหญ่มันสวย
อุ้ย อีพ่อว่าเคยขายหกร้อย
ปีนี้มัน มันมาเป็นก้อนก็เลยลูกบ่สวยบ่ขึ้นบ่ไปบ่มาเลยก็สิเป็น
อู้ขนาดที่พ่อบ่บ่สวย
เป็นเหลืองๆเสาๆรสก็สิออกฝาดๆแม่นมันบ่หวาน
โอ้ย กรอบอยู่พอแต่ว่าฝาดครับ โอ้ยเสียหายเป็น
นั่นล่ะตัวปัญหานะครับด้วงงวงช้างเฮาน่ะ
เสียหายหลายหมื่นได้เลยนี่เนาะพ่อเนาะ
แม่นครับหลาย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 บาทอยู่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณสิบจัน
ครับ ผมเห็นพอเอาอันไอ้นี่กันไว้เอาบ่อยู่บ่ครับไอ้
ด่างกันก็ได้แค่ส่วนหนึ่งเพราะว่า บางตัวมันก็รอดเข้าไปได้
อ๋อหมุนเข้าไปเลยจังซี่นะครับ
แม่นหมุนเข้าไปมันก็มีตัวเก่งตัวบ่เก่งคือกันครับ
อุ้ยพี่น้องนี่อุปสรรคได้ครับนี่
<laughs> ปัญหาปัญหา
ของพ่อมีจักต้นอยู่นี่เบิดสวนนี่ค่รับ
อาที่เป็นหน่วยปีนี้ประมาณร้อยหนึ่งครับ
โอ้เป็นหน่วยประมาณร้อยหนึ่งแล้วก็ต้นน้อยอีกก็หลายอยู่แม่นบ่ครับนี่
ครับผม ต้นน้อยประมาณห้าสิบ
โอ้
ห้าสิบปลาย
ระยะห่างนี่ได้นะพ่อเนาะ
ปีนี้รุ่นรุ่นสามรุ่นสามปีนี่เป็นหน่วย
ต้นนี้ประมาณจักปีนะครับพ่อ
ต้นนี้อายุอยู่ห้าปีครับ
อืม
ต้นนี้ก็บ่ทันสวยลูกบ่สวยนี่ลูกขนาดสิค่อนข้างจะเล็ก
โอ้ยขนาดเล็กก็มีพอ
ค่อนข้างก็ไปเล็กต้นขนาดกลาง
นี่ นี่พี่น้องเบิ่งใส่มือบ่าวศักดิ์ศรีนี่ขนาดที่พ่อว่าเล็กเด้นี่ครับ
ครับลูกลูกบ่บ่ใหญ่ครับ
โอ้ย
ต้นนั้นขนาดกลางต้นนี้ค่อนข้างจะเล็กแล้วนี่
ราคาก็สิลงมาอีกแม่นบ่พ่อ
อ่าสิอยู่นี่ละสี่ร้อยสามร้อยห้าสิบนี่ละก็เฮาก็ค่ากันไปแล้วแต่
ครับ โอ้ลูกค้าก็สามารถสั่งได้ว่าอยากได้สี่ร้อยหรือว่าอยากได้เกรดงามๆห้าร้อยจังซี่บ่พ่อ
ครับผม ครับ ครับผมครับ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 
โอ้พอมีหลายราคาให้เนาะครับนี่ก็
ให้ให้ให้เลือกจัดสรรได้เลย
เฮาเฮามาซื้อกับสวนนี่เฮาสามารถถ่ายรูปได้อยู่บ่ครับพ่อ
ได้ได้ได้ส่วนมากมาถามมาหอดสวนแล้วเขาก็สิเฟนซี่เป็น เป็นเรื่องใหญ่ไปเลยครับ มาต้องการว่าเฟนซี่นั่นละหลาย
ครับอ่าเพิ่นซิมก่อนซื้อได้บ่นี่
ส่วนมากก็ซ
ซิมหน่วยหนึงจังิซี่นะ
มครับซิมซิมซิมได้
โอ้ยพอใจดีแฮงขนาดเด้อพี่น้องสวนส้มดาวเฮาให้พี่น้องซิมก่อนซื้อได้พร้อมนะ
ซิมเบิ้งสิ มาหอดสวนแล้วว่าได้ซิมมันมาสิมาได้มันมันสิเป็นตะมา
โอ้
ไปมาพี่ย่างมาส้มทั้งพี่
โอ้ยสะอาดสะอ้านพี่น้อง บ่ผิดหวังเด้อครับนี่พี่น้องเอารูปไปอวดคนอื่นนี่ ยอดกดไลค์นี่ กระหน่ำเลยนะครับพี่น้องเพราะว่ามัน
นักก็ลูก
มันงามแฮงพี่น้อง
ลูกใส่ ใส่หน่อยใส่
ใส่น้อยว่าพ่อ
แม่น
โอ้ย
ค่อนข้างหน่อย
โอ้ยใส่น้อยพี่พอ เอามันก็มีโลนน้ำตัวนี้ครับ
เป็นธรรมดาครับผมแม่นมันก็มีหน่วย
เป็นธรรมดาแม่นบ่ครับพ่อ
หน่วยหลวงหน่วยบ่หลวง้ถ้ายังเบิด
โอ ยใส่น้อย
มันมาสิกินเบิด
โอ้ยคักอีดีเนาะพ่อเนาะ ใส่น้อยเด้อนี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งแต่มือบ่าวศักดิ์ศรีใส่น้อยพี่พ่อวะ
<laughs> ใส่หน่อยครับใส่หน่อย ใส่หน่อยครับนี่ลูกหน่อย
อาดมันใหญ่กว่ากว่าลังสวนที่ผมไปถ่ายมาเป็นใส่ใหญ่เขาได้ครับ
<laughs> บ่
เนี่ยผมไปถ่ายมาหน่วยซ้ำนี่ซี่นี่พ่อ
โอ้ก็อาจสิสมบ่สมบูรณ์นะจ๊ะเขาเปลี่ยนบ่ได้
อืม
ส่วนผลจังจังเหลืองแห้ง
อู้ยพอแล้วมีหลายแห่งพี่น้อง
ไปย่างมาตั้งปีมาเบิ่งใส่ทั้งปี
ครับผม พอแล้วก็ใจดีแห้งนะครับพี่น้อง
อ่าต้นมันสิมีอยู่นี่สิมีสองขนาดต้นรุ่นรุ่นห้าปี
ห้าห้าปีต้น
แม่นห้าปีรุ่นนี้ห้าปีรุ่นนี้เจ็ด้ปี
โอ ห้าปีความสูงของหมากก็สิอยู่ประมาณเมตรกว่าๆเนาะพอเนาะเราสามารถย่างจับได้
ประมาณเมตรห้าสิบ เมตรแม่นเมตรห้าสิบ
ครับ
ต้นนี้ต้นนี้เจ็ดปี เจ็ดปีนี่หมากสิอยู่ว่างสองเมตรห้าสิบ
อู้ ครับก็บ่ทันสูงเนาะพอเนาะก็ก็ยัง
ก็สมควรอยู่ได้
ครับ
<laughs> สองเมตรห้าสิบสมควรอยู่ได้หรือว่าสามประมาณพุ่นละสองเมตรสามเมตรกับแม่นนี่คือต้นขนาดเจ็ดปี
ประมาณสองสามเมตรครับ เฮาเฮาก็ได้ นี่ครับพี่น้องเฮาก็สิได้มาชมทางใต้โอ้ยพี่น้องมันคือโปวดคือเหลือแท้ อุ้ยมาชมเอามันคือสอใหญ่กว่ากันพอ
ต้นใหญ่นี่ช่อมันสิใหญ่ ตาต้นน้อย้ก็
โอ
ก็ก็ค่อยใหญ่ขึ้น
สี่สิบโลขึ้นบ่ได้เนาะพ่อเนาะ
บ่พุ่นนะแล้วแต่มันก็มีบ่กี่จันจันใหญ่ๆมีบ่กี่จัน
โอ้งามดีครับพี่น้องอยู่นี่มันสิมีพอว่าก็สิมีอายุ ห้าปีก็มีครับ
เจ็ดปี
ต้น เจ็ดปีก็มีแล้วก็ต้นน้อยก็มีครับพี่น้อง นี่เบิ่งแต่สนามหญ้าอีพ่อนี่ตัดได้งามแฮงครับเบิ่งแต่รูปถ่ายที่ออกไปจากบ่าวศักดิ์ศรีนี่ โอ้ยพี่น้อง
รุ่นนี้ก็สิไปประมาณใส่ใส่กลาง
ใส่กลาง เบิ่งเบิ่งนะครับพี่น้อง
ใส่กลาง
พี่น้อง ใส่กลางเบิ่งอยู่ในมือเด้อพี่น้องใส่กลางเนี่ยนี่ พี่น้องได้กินใส่นี่โลละสี่ร้อยถือว่าถูกนะครับเพราะว่าหน่วยใหญ่จัมโบ้แห้งครับพี่น้อง โอ้ย พี่พ่อสิออกมื้อใดก็ประมาณกลางเดือนแม่นบ่
บ่เกินสิบห้ากรกฎาคมครับผมแต่ว่ามื้อเปิดสวนสิเปิดวันที่สิบห้ากรกฎาคมเฮาก็มาก่อนก็ได้กินก่อนครับมารุ่นก็ค่อย้กินไปเรื่อย
โอ เอาล่ะสมมุติว่าผู้ที่ซื้อเครื่องโลนี่ได้อยู่บ่มาเที่ยวมาเที่ยวชมล่ะอยากได้จักเครื่องจังซี่
อ่าซื้อได้ตั้งแต่ร้อยหนึ่งทีละครับ
มีแบ่ง ตั้งแต่ร้อยหนึ่งเป็นต้นไป
เออคือเฮาบ่ได้จำกัดว่าผู้มีน้อยก็กินน้อยผู้ลางคนก็อยากกินแนวนั้นแน่กินแนวนี้เฮาก็แบ่งเงินซื้อได้บ่ว่าต้องขายเป็น้โลสี่ร้อยห้าร้อยจังสิขายบ่บ่บ่ได้บ่ได้คำนึงในส่วนนั้น
โอ ครับ
เอาใจลูกค้าทุกคนมีมีความประสงค์ซ้ำใดก็แล้วแต่
โอ้พ่อก็สิจัดให้ทุกคนเลยตามความต้องการ
เออ ถ้าอยาก กินอยู่นี่เฉพาะซ้ำนี่ก็ให้ซ้ำนี่แล้วแต่ความสมัครใจคือเอาไปฝากพี่น้องฝากญาติจังซี่ ก็สิจัดให้แล้วแต่มักใส่ใด
โอ้ ครับผมไอ้ไอ้เข้าชมสวนนี่เสียเงินอยู่บ่พ่อ
บ่บ่บ่ครับบ่บ่บ่
ไม่คือดีแต่พ่อ
เขาก็มาเลาะส้มเลาะซิมนี่ล่ะครับ
ปกติเพิ่นสิก็สิมีสิบบาทยี่สิบบาทอยู่นี่เข้าฟรีเลยติครับ
บ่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 สิเขาเสียเอาเงินให้หยังบ่เฮาบ่มีห้ยัง
โอ ย ดีแฮงเด้อครับพี่น้อง
อันใดเพิ่นก็สิมาซื้อสู่กินคือเก่าตัว
อีพ่อใจดีแฮงครับสวนนี่สามารถเข้ามาชมฟรีได้
อยู่นี่เดี๋ยวมันก็สิมีนกไอ้ซินกี้นกยูง
โอ้ยครับพี่น้อง
ไก่โกลเด้น ใส่ใส่ใส่กลาง
พอมีเคล็ดลับบ่ผมอยากถามแน่ว่าไอ้เพราะว่าผมมานี่นะผมประทับใจว่าพัวมันใหญ่ใหญ่กว่าทุกๆหม่องเลยนะผมบ่เคยเห็นนะ
ส่วนมากก็เน้นบำรุงการรักษานี่แหละครับเอาใจใส่ปุ๋ยใส่น้ำใส่
โอ
ขันเขาได้กินอิ่มลูกเขาก็ใหญ่
้
ก็ซ้ำเขาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
โอ้
<laughs>
<laughs> ครับครับพ่อก็คือจังว่าเฮาเฮ็ดจังไดก็ได้ให้เขากินดีอยู่ดีเนาะครับเนาะ
แม่นก็กินอิ่มนอนหลับมันก็ใหญ่หั่นตัว
โอ้ยพี่น้องจันไอ้ซ้ำแขนนี่ก็มีไอ้ไอ้หม่องการมันนะพี่น้อง อู้ โอ้ยพ่อก็สร้าง สิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็ความสวยความงามอยู่ในสวนเรื่อยๆด้วยพี่น้อง
ครับเดี๋ยวสิพาเลาะไปหาไก่พุ่น
โอ้สุดยอดแฮงเด้อครับพี่น้องสุดยอดแฮง มาเทื่อใดบ่มีคำว่าสิบ่ประทับใจจักเทื่อครับ มามาสวนชมดาวนี่ ถือว่ามืออาชีพอีหลีครับพี่น้องแล้วก็
นี่ก็ใส่กลางใส่กลางก็ในลูกใหญ่อยู่เด้
โอ้อุ้ยใส่กลาง
ยิ่งลูกใหญ่เด้นี่
นะครับผมขออนุญาตเปิดหน่อยหนึง ปกตินะครับพี่น้องบ่าวศักดิ์ศรีเว้าอีหลีบ่บ่บ่ค่อยเห็นเจ้าของสวนลงลงมา ลงมาคลุกคลีแล้วก็เฮ็ด แบบว่าเอาใจใส่ขนาดนี้นะครับส่วนมากก็สินั่งอยู่เฉยคนงานนี่พอเอาใจใส่ทุกรายละเอียดเลยครับพี่น้อง โอ้ยพ่อโพดดีๆเนาะครับเนาะขวดนี้เนาะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ซิม
อู้โพดดีๆครับพี่น้อง ขอบคุณครับพ่อ
ซิมซิมซิม
โอ้ยพ่อใจดีแฮะ อืม กรอบแฮง
เป็นไง กรอบบ่
กรอบหวานพร้อม
โอ้โอเคโอเค
เอานี่บ่ทันสุกหวานซ้ำอยู่เลยบ่ครับพ่อ
อ่านี่นี่แค่ประมาณน่าจะประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์
อู้ หวานแห้งพี่น้อง
มันสอดซ้ำนี่ก็ได้สามสิบ
อุ้ยกรอบ
ซ้ำบ้านเฮาก็เว้ามองก้นซ้อน
มงคลซ้อน
แม่น
ผู้มักก็คือกินได้
กินได้ครับบ่เป็นหยัง
โอ้มันแซ่บบ่ครับ
ถามว่า บ่บ่อยากติดหวานแห้งก็ซ้ำนี่ก็ได้
โอ้แซ่บครับ
เออโอเคอยู่
แซ่บแห้ง
บ่บ่ได้ว่าต้องสุกหวานบ่ได้วางสั่นนะบางคนก็มักรสฝาดนิดๆบางคนก็มักหวานอม
อืม ครับ
ไปจังซั่นนะ
หัวใหญ่แห้งเนาะพ่อเนาะ
อยู่นี่ก็สิน่าจะบ่เกิน ฮะก็สิวางแปดโลเก้าโลนี่นะ
เนาะพ่อเนาะหัวใหญ่แห้งครับ
แม่น ประมาณนี้นะครับบ่เกินนี่หรอก
อุ้ยต้นละสองสามหมื่นพี่น้อง
เออพอได้
แต่อันซ้อนน้ำมีพอนะครับเนาะ
พอได้กินพอได้กิน
โอ้สุดยอดแห้งครับ
พอได้ทุนอันไหนก็มีแต่จ้างเพิ่นเบิด
<laughs> พ่อก็ขยันแห้งนะครับ
ไปโม่ออกมาผลไปเบิ่งไก่สิ้นปีเฮา
ขยันแห้ง โอ้ยครับพี่น้องเนาะต้นน้อยก็เป็นครับพี่น้อง
รุ่นน้อยๆก็ มันมันสิเฮิมแล้วบ่
อ๋อรุ่นนี้ก็จะให้ชิมสามร้อยจังซี่บ่ครับสามร้อยห้าสิบจังซี่บ่ครับ
นั่นนี่ ประมาณนั่นแหละครับสามร้อย สามร้อยห้าสิบบ่รุดนี่บ่รุดสามร้อยห้าสิบ
โอ้ บ่ดูดเด้อครับพี่น้องถือว่าเป็นสวนที่มีคุณภาพแห้ง
อ่ะ มันมันก็แล้วแต่ขนาดของลูกครับ
ครับ ต้นนี้มีต้นน้อยนำต้นนี้พอ
ต้นนี้ก็เอิ้นของนอนอที่เฮาเฮาปลูกซับใหม่เพราะว่ามันแต่ก่อนเฮาลงพอเม็ดบาดนี้เฮาก็เอานอมาซับวาง
โอ
พอเม็ดมัน้สิฝาดคือเอาออกเบิด
เอาพ่อแม่นี่ปลูกบ่ได้เลยบ่ครับตัวนี้
ก็ได้อยู่เพียงแต่ว่ารสชาติมันสิต่างกันแห้งนะเมื่อก็มาเปรียบเทียบกับของเงยเนื้อเยื่อ
โอ้ครับมันมันก็
ก็คือ ค่ายให้เห็นทันทีเลย
<laughs> รุ่นรุ่นว่ากินเข้าไปต้องคายออกมาเลย
แม่น
<laughs>
นี่เนี่ยคือความต่างเขาว่าเป็นหยังคือปลูกเนื้อเยื่อเป็นหยังคือปลูกพอเม็ด
อืม โอ้คุณพ่อนี่แน่นอนเนาะ
ครับตอนนี้กำลังขยับขยาย
ตัวนี้สิเฮ็ดหยังนี่ครับพ่อทั้งเบิดนี่
สร้าง ตัวนี้ว่าสิ เก็บปุ๋ย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ต่อไปนี่แหละครับ
โอ้เฮ็ดอย่างดีตัวนี้ครับพี่น้องดู
ครับกำลังสร้างกำลังแปลง
เฮ็ดอย่างดีเลยครับ โอ้กว้างขวางครับพี่น้อง ครับ <laughs> พอยุ่งเทิงคุณครับโอ้ยเฮ็ดงามครับเฮ็ดงาม มาตรฐานแห่งครับ ครับผม <laughs> โอ้ผุนนะครับ
นอกจากนี้เฮาก็ให้เลี้ยงไก่ไข่พอได้ไปกิน มันเหลือก็ขาย
โอ
เป็นไก่
้
เอ่อของไอ้ อิหยังก็ล่ะ
ไก่ไข่ก็เลี้ยง
ไก่ไข่ครับไก่ไข่
ก็หลายตัวละพ่อ
เพราะว่าพวกนี้สิบ่บ่เน้นหัวอาหารเน้นผักผักบุ้งผักไอ้ อันนี้ครับผักเมียน
ผักที่เฮามี โอ้ยบางทีพี่น้อง
ไก่
พ่อให้ความรู้พร้อมนอกนอกจากพ่อสิเลี้ยงไก่แล้วก็
ไก่พันธุ์ไข่
ขายขายไข่ให้เฮาได้พร้อมแล้วก็มีมีมีป้ายมีหยังบอกให้ความรู้เกี่ยวกับคนที่มาเบิ่งนะครับเข้ามาในสวนนี่นอกจากสิได้กินอินทผลัมก็ได้ความรู้
ไข่ ตัวนี้ แล้วก็มีนกยูง นกยูงเขามีสองคู่นกยูงอินเดีย
เฮ้ย นกยูงอินเดียมันมันลำแพนมันกลางกลางอยู่บ่ครับพ่อนี่
ครับผม กลางอยู่ครับแต่ว่ามันบ่ถือจังหวะมันก็บ่ให้เฮาเห็นแล้ว
โอ้
เออ
อู้อยู่นี่ก็เอ้านกยูงสีขาวก็มี
ครับครับตัวเมียตัวเมียสีขาวเพราะว่าถ้าเอาแต่ตัวนี้มันก็สีหนีกันก็เอาตัวเมียมามันก็สีเมียสีขาวมันก็สิเป็นอีก
โอ
เป็นอีกไอ้ผสมอีกสีหนึ่งนะ
้ โอ้มันมันมันก็สิได้เป็นหลายสีขึ้นไปอีก
ครับผม
อู้งามครับพี่น้อง
อืม
นี่พ่อก็มีป้ายแล้วก็มีให้เฮาศึกษาว่าเออนกยูงตัวนี้มันชื่อมันว่าจังไดนะครับลักษณะมันจังไดเป็นความรู้เด้อครับพี่น้อง
ตัวนี้สิเป็นไก่ฟ้าสีทองโกลเด้นครับไก่ฟ้าสีทองโกลเด้น
โอ้ มีไก่ฟ้าพร้อมอยู่นี่
แม่นครับ
อู้บ่ได้แม่นมาหาเบิ่งได้ง่ายๆเด้อครับพี่น้องไก่ฟ้า สุดเขตแถวๆนี้ผมว่าบ่มีแล้วครับ อู้ไก่ฟ้าสีทองโกลเด้น มาถ่ายรูปได้นะครับพี่น้อง
ครับ
โอ้พุ่นอยู่ข้างในพุ่นบ่พ่อน่ะ
ตัวนี้เป็นไก่ซินกี้แม่นอยู่ทางไหนไหนพุ่น
อู้
ไก่ซินกี้ไก่ซินกี้ไก่สวยงาม
ย ตาหาแข้งพอ ตาหาแข้ง
<laughs> ขนปุย
อ่าถ้ามีผู้ใดอยากได้ไก่ชินกีนี่พ่อแบ่งปันอยู่บ่ครับผมปันบ่
ตอนนี้เขากำลังอันเพาะอยู่ปีนี้ได้ลูกบ่บ่กี่ตัวเพราะว่ามันมันฟักบ่บ่ได้
โอ้มันฝากบ่ได้ก็สิ
มันมันสมบ่ได้มีแต่ไข่เข่า
โอ้มันก็สิยากแน่น้อยหนึงก็สมกับราคาเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
สมราคากับความงาม
เลี้ยงเลี้ยง ปีนี้ได้จักโตบ่กี่ตัวเองครับ
อู้ตาหาแข้งนะครับพี่น้องตาหาแข้งถ้าเกิดมันหลายกว่านี้เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ถ้าพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงไปเฮือนเป็นสัตว์สวยงามหรือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจของเจ้าของเนาะครับ
ครับนี่ก็มีห้องน้ำห้องในมีครบ
ครับพี่น้อง
บริบูรณ์ครับ เข้ามานี่
ห้องน้ำสะอาดเด้อครับพูดมึงติพี่น้องเป็นชักโครกพร้อมนะครับพี่น้องอู้บ่ธรรมดา ห้องน้ำซ้ายห้องน้ำยิ่งแยกกันชัดเจนครับพี่น้องอ่างล้างหน้าล้างมือถูกสุขลักษณะครับพี่น้อง โอ้ย โพดโพดโพด บักกล้วยสุกค่าเครือก็มีบัดนี้ โอ้อยู่นี่มีแต่อาหารการกินครับพี่น้อง
<laughs>
อืมเจ้าอ่างศิลาครับพี่น้อง
เอาโซ่กล้วยโซ่กล้วย
อ่างศิลาเฮา ผม
กล้วยหน่วยใหญ่เลย
อุ้ยพ่อพ่อขอเบิ่งใกล้ๆเด้อ
กล้วยน้อยใหญ่ครับ
โอ้เกือบซ้ำแขนอยู่
<laughs> กล้วยน้อยใหญ่กล้วยน้อยใหญ่
อู้ใส่ปุ๋ยอยู่บ่ครับนี่หรือว่ามัน
อ่ามันแต่ก่อนสิเป็นหลุมไว้ปลูกอินทผลัมเก่านะก็เลยมาแซม
อุ้ยพี่น้อง
<laughs> กินหน่วยเดียวเกือบบ่หมดแล้วนี่
แม่นอยู่ครับใหญ่แห้งเกือบซ้ำแขน สมบูรณ์แห้งเนาะครับพ่อเนาะ
เออ
โอ้ย ถึกสุขลักษณะเบิดสุอย่างครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อเพิ่นก็มีเวียกมีงานเพิ่นหลายส่ำใดบัดนี้
กะ มาแวะเยี่ยมชม
มาแวะเยี่ยมชมมาอีหยังเพิ่นเนาะครับพ่อเพิ่นก็ใจดี เอาศักดิ์ศรีมานี่ เจ้าของสวนมันก็ลงมา ให้ความรู้เองเนาะครับพี่น้องอยากรู้อยากอีหยังก็เข้ามานี่นะครับอยากซื้อพันธุ์อยากถามรายละเอียดอีพ่อเพิ่นยินดีเบิดซุอย่างครับ มาถ่ายรูปมาเยี่ยมชมมาเป็นกำลังใจให้อีพ่อครับผม เอาพอสุดท้ายนี่ฝากถึงชาวสวนอินทผลัมเนี่ยว่าผู้ปลูกนี่ควรสิปลูกแบบเนื้อเยื่อหรือว่าควรสิปลูกแบบปลูกเม็ดครับผม
ถ้าเฮาจะปลูกอินทผลัมแนะนำว่า ถ้าทุนเฮาบ่หลายเฮาก็ปลูกเนื้อเยื่อแต่ว่าเฮาปลูกหน่อยต้นก่อน
โอ้ครับ
ถ้าเฮาทุนหลายเฮาก็เฮ็ดพอสมควรแต่ว่า ถามว่าพอเม็ดดีบ่ดีอยู่ครับแต่ว่ามันมันมันสิฝาดนี่คือความต่าง
โอ้ ครับผม
แนะนำว่าให้ใส่เนื้อเยื่อ
ก็สิ
แพงแน่ก็บ่เป็นหยัง
แพงแน่บ่เป็นหยังแต่ว่ามันคุ้มค่าแม่นบ่พ่อ
ครับ คุ้มค่าครับผม
คือจังนี้พ่อนี่เนาะสองหมื่น
เออ
ว่าซั่น
ตัวนี้เป็นคาดเดาซื้อหรอครับ
ครับ ครับจังได๋บ่าวศักดิ์ศรีก็ขอบคุณอีพ่อหลายๆนะครับเดี๋ยวสิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้สวัสดีครับพ่อขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับผมครับครับครับสวัสดีครับ